เราเล่นนะครับวันนี้นะครับเราก็มีฉากตัวอย่างให้ชมฉากหนึ่งนะครับหนึ่งซีนนะเป็นซีนที่มีเสน่ห์มากนั่นก็คือ
ค่ะ
love scene อันเท่าร้อน
นี่เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน มีเหรอคะในละครเรื่องนี้ไม่มีฉากนี้นี่นะ
มี นี่ไงอ่านบทไม่ละเอียดตีความไม่แตกต้องอย่างพี่นี่ มี
ถ้าพูดไม่จริงนะคะขอให้พี่บี้บ้านน้ำท่วมรถหายโจรขึ้นบ้าน
นี่ เอาปมตัวเองมาแช่งเขาหรือไง เอางี้เลยกันนะครับฉาก love scene เนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามในละครเวทีเรื่องรักจับใจ The Romantic Musical แล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้ เรามาร้องเพลงคู่กันดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ เพลงที่เราจะร้องในวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงในละครเรื่องนี้ด้วยที่เราร้องคู่กัน
จ้ะ
ไปฟังเลยดีกว่านะคะกับเพลงเปิดตาเปิดใจค่ะ
โลกใบนี้ที่แสนสับสน โลกที่ความหวังช่างมืดมน หัวใจดิ้นรนจนเธอเองหมดหวังในหัวใจ ใน โลกใบนี้ที่เธออ้างว้าง ยังมีฉันที่ไม่เคยห่าง แค่จับมือฉันสองเรา จะผ่านไปด้วยกันแค่เธอไม่หวั่นไหวเปิดตาไกล เปิดใจให้เจอ เปิดทางที่เธอไม่เคยข้ามผ่านเพราะกำแพงในใจขวางเธอไว้ ที่ยานออกไป
ไป
อย่ากลัวสิ่งใด
ไม่ว่ากำแพงสูงเท่าไร
เธอเห็นใช่ไหม
มองที่ปลายฟ้าไกล
แสงที่สดใส
หากเธอได้ลองเปิดใจ
จะส่องความมืดมนข้างในให้หายไป
มันจะ
มีความหวังครั้งใหม่ให้เธอ
มีความ
วัน
ท้อแท้เพียงใด
ที่เธอเจอ เรื่องอันหนักหนา
ก็ไม่เห็นรอบกายที่ทนเหนื่อยล้ามากมายกว่า
จงดูคนที่เจอมากกว่า เช็ดรอยน้ำตามองฟ้าไกล ไม่พ้นลมหายใจก็ยัง
จะไม่ยอมท้อ
ไม่หมดหวังเปิดตาให้ไกล
โลกยังมีสีสันหลากหลายโลกใบนี้ยังมีทางมากมาย
เปิดใจให้เจอ เปิดทางที่เธอ ไม่เคยข้ามผ่า
ที่ ของใจที่ตามหา
นเพราะกำแพ งในใจความสวัย
หลังที่แทงใน ใจ
ที่ยานมาไป
ทะยานให้ยอดหวั่นไหว
อย่ากลัวสิ่งใด
เรื่องเส้นทางไม่ว่าไกลเท่าไร
เธอเห็นใช่ไหม
มีความสดใส
แสงที่สดใส จะส่องความมืดมนข้างในให้
ส่องนำทาง ใจ มืดมนหมดไป
จะเจอสิ่งที่เรา เฝ้า รอ
ทุกสิ่งที่สองเราผ่านมานาน
คือความหวังที่สองเรา เฝ้า รอ
ขอเสียงดังๆให้กับบี้สุกฤษฎิ์และหนูนา
ดีครับ
สวัสดีครับพี่บี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดมากเหนื่อยไหมฮะ
เขามีไม้นะนี่เขามีไม้
เอามีเหรอเนียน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 นะครับและเมื่อกี้นี้นะครับก็คือเพลงหนึ่งในเพลงที่ร้องคู่กันในเรื่องด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ชื่อว่าเปิดตาเปิดใจ
ค่ะ
ครับผม
นะถามพี่บอยนิดนึงดีกว่าว่าเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรพี่
ก็เปิดตาเปิดใจแล้วครับจริงๆคือจริง
แค่นี้เหรอฮะ
ๆ แล้วเพลงนี้ร้องตอนที่นางเอกยังตาบอดอยู่
อ๋อ
แล้วก็มีโอกาสที่เอ๊ะจะไปผ่าตัดตาดีไหมแต่ก็มันก็มีความเสี่ยงว่าถ้าผ่าตัดคราวนี้แล้วอาจจะทำให้ตาบอดไปตลอดชีวิตก็ได้
อือฮึ
เพลงก็เลยบอกว่าโอกาสมันมีไว้ใช้
อ
แล้วก็มันืมีอะไรในโลกนี้เยอะแยะที่มันสวยงาม
ม
ถ้าเปิดตาเปิดใจก็จะได้ เปิดตัวเองให้มองเห็นอะไรต่างๆอีกเยอะแยะ
ดีละนี่แหละนี่เป็นแค่น้ำจิ้มนะให้พอเห็นภาพกันซึ่งตอนนี้เราเห็นภาพกันแล้วว่า Pop Musical นี่เป็นยังไงนะครับแต่ว่าภาพเมื่อสักครู่นี้ผมรู้สึกว่าหลายท่านอาจจะคุ้นตานะเพราะจริงๆแล้ว
อ่า ครับ ครับ ครับ
น่าจะจำกันได้ว่าสองคนนี้เคยร่วมงานกันมาแล้วบัลลังก์เมฆ The Musical นะครับกลับมารวมตัวกันอีกรอบนึงเนี่ยมาเล่นเวทีละครเวทีด้วยกันอีกรอบหนูนาเป็นไงบ้างความรู้สึก
ครับ
ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะคะที่ได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีนี้นะคะ ดีใจมากนะคะที่ได้มาเล่นละครเวทีเพราะจริงๆแล้วเนี่ยละครเวทีก็เป็น หนูนาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบชื่นชอบละครเวทีมากๆเพราะว่ามันรวมทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งการเล่นละครการร้องเพลงไหนจะการเต้นด้วยนะคะหนูนารู้สึกว่าคนที่จะสามารถเล่นละครเวทีได้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีพลังแล้วก็ต้องแข็งแรงมากๆอะค่ะนะรู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้รับเลือกให้มาเล่นละครเวทีเรื่องนี้แล้วก็การได้กลับมาเล่นอีกครั้งก็เหมือนเป็นการ refresh ตัวเองด้วยค่ะ
ยากไหมยากไหม
ยากไหมเหรอคะสนุกค่ะรู้สึกว่ามันท้าทายยิ่งท้าทายอะไรไปเรื่อยๆในจะเรื่องบทบาทในจะเรื่อง ต่างๆร้องเพลงด้วยจะมีเต้นด้วยทำให้ท้าทายก็รู้สึกสนุกขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ครับผม
คือจริงๆต้องบอกว่า หนูนาเนี่ยก่อนกวนมันโฮอีกนะครับเล่นที่มาเล่นบัลลังก์เมฆ The Musical นะตอนนั้น25 ใช่ไหมตอนนั้นยังเด็กมากเลยแล้วก็
ใช่ค่ะ
ก็พูดตรงๆว่ายังไม่ดังยังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรนะตอนนั้นกวนมันโฮยังไม่ออกนะครับแล้วผมว่าพอเขา ได้กลับมาจากที่เขาไปแสดงหนังแล้วคนก็ชื่นชอบเขามากแล้วก็ร้องเพลงออกอัลบั้มคนก็ชื่นชอบเขามากพอได้กลับมาแสดงละครเวทีนี้มันมีความพิเศษอะไรบางอย่างก็ไม่รู้แล้วเราก็ตื่นเต้นมากที่พอเราบอกว่า พอเราถามไปทางต้นสังกัดเขาว่าแบบหนูนามีคิวว่างไหมที่จะมาเล่นละครเวทีอีกครั้งแล้วบอกได้นะแบบตื่นเต้นนะพี่ก็ตื่นเต้นจริงๆนะ <laughs> นะครับเพราะว่าตอนนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วตอนนั้นเขาโนเนมแต่ตอนนี้เขาก็ถือว่าเขาก็เป็น top star ของประเทศเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
ครับเป็น top ทั้งคู่เลยนะพี่บอย
ในความ และในการกลับมาแสดงคู่กับบี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยบี้เองก็คือ musical เรื่องสุดท้ายก็คือข้างหลังภาพซึ่งนั่นประมาณ4 ปีที่แล้วนะประมาณ4 ปีที่แล้วแล้วหลังจากนั้น เขาก็ไปอะไรบ้างอะIt's Alright กลัวที่ไหน Look Like Love ต่างๆใช่ไหมฮะข้ามเวลาหารักอะไรอย่างนี้จนกระทั่งครั้งนี้กลับมาเล่น musical อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ เราก็ตื่นเต้นเพราะตอนนั้นพูดถึงตอนที่เล่นข้างหลังภาพก็ยังไม่ได้ ประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้วตอนนี้ผมว่าทั้งคู่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ฝีไม้ลายมือ อะไรต่างๆจากงานต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย เยอะแยะมากแล้วการที่ จะมายืนบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่มาดู คนดังสองคนมาดูไอดอลสองคนแต่มาดูไอดอลที่มีความสามารถ มากๆมาอยู่บนเวทีนี้ครับ
ปรบมือให้หน่อยครับ นี่ถือเป็นจะเป็นคู่ขวัญเลยได้ไหมพี่บอย
ก็ใช่นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าจริงๆแล้ว คู่นี้เขามาเป็นแพ็กเกจนะคุณ
นี่ฮะเหมือนโปรโทรศัพท์มือถือเลย
เขามาเป็นแพ็กเกจก็คือนอกเหนือจากละครเวทีรักจับใจเรื่องนี้แล้ว เขายังมีโปรเจกต์พิเศษมากๆอีกหนึ่งโปรเจกต์รอเขาอยู่
นี่คือเร็วๆนี้เลย
เร็วๆนี้ โอ้
เดี๋ยวพี่บอยครับผม โอ้รู้แล้วเหรอรู้แล้วเหรอ
อะไรเนี่ย
รู้เร็วไปหรือเปล่าคือถ้าเกิดใครตามทวิตเตอร์พี่บอยเนี่ยเมื่อวานผมตามอยู่เนี่ยขึ้นว่าวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์ด้วย คืออันนี้หรือเปล่า
อันนี้แหละครับเซอร์ไพรส์ ยังไม่ได้บอกเลยจ้าว่าเซอร์ไพรส์คืออะไร
ตื่นเต้นไหมก่อน
ก็คืออยากจะบอกว่า มันก็เป็นโปรเจกต์ที่รอคอยของเราอยู่เหมือนกันเพราะว่าเตรียมไว้
เธอจะกินทุก2 วิเลยใช่ไหม
หลายปีแล้วเอางี้ดีกว่า
ฮะ
นะครับจบจากรักจับใจ The Musical ละครเวทีเขาสองคนจะมีละครโทรทัศน์
อันนี้คือแค่รู้ว่าจะเล่นด้วยกันก็ดีใจแล้ว
ครับแต่เรื่องอะไรเนี่ยสิ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เป็นเรื่องที่พิเศษมากๆเรา ไปดูกันแป๊บๆกันดีกว่า
มีให้ดูเหรอ พี่บอยครับ โอ้โห เป็นได้เลยนะ นี่มันไม่ใช่เล่นเล่นเล่นแล้วเดี๋ยวพี่บอย
มันไม่เล่นหรอกครับ
มันยิ่งใหญ่มากเลยนะ
มันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่า
คู่กรรมนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครจะเป็นโกโบริและอังสุมารินคนใหม่
คือจะบอกว่า4 ปีที่แล้ว
ฮะ
4 ปีที่แล้วตอนที่ บี้เขา ร้องจังหวะหัวใจแล้วก็มีคอนเสิร์ต Love Attack พอมองเห็นตรงนั้นแล้วเราแบบเฮ้ย ถ้าเกิดจะมีโกโบริใน generation นี้เนี่ย มันต้องเป็นเขาอะ
คือร้องจังหวะหัวใจจบปุ๊บรู้เลยนี่โกโบริ
ไม่รู้คือเราก็เลยติดต่อ
ครับ
ทางคุณทมยันตีนะครับแล้วก็ ปกติลิขสิทธิ์นวนิยายทำละครตอนนั้นเนี่ยจะ2 ปีเราบอกเราขอซื้อ5 ปี
โอ้
แล้วเรารอเพราะว่าอะไร
เราซื้อไว้ก่อนแล้ว
เรารอ
ครับ
เรารู้ว่าเขาใช่เรารู้ว่าเขาเหมาะแต่เรารอให้เขาพร้อม ในการเพาะบ่ม ประสบการณ์การแสดงอะไรต่างๆแล้วก็ให้เพราะว่าบทโกโบริมันยากมาก
ครับ
นะครับมันมีความละเอียดอ่อนมันเป็นทหารที่เต็มด้วยความรักหรืออะไรต่างๆเนี่ยแล้วมันเป็นสุดยอดพระเอกมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเพาะบ่มเราเตรียมพร้อมทุกสิ่งอย่างแล้วก็เก็บเงียบเอาไว้นานมาก จนกระทั่ง เราคิดว่าเขาพร้อม แล้วก็ อังสุมารินเนี่ยเราก็มองหาอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะใคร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 จนกระทั่งพอกุลมันโผล่มาแล้วว่าเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
คือบุคลิกเขาใกล้กับอังสุมารินนะ
นะ พอเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาก็หนูนาแล้วพอได้มาร่วมงานกันในรักจับใจแบบนี้
เรื่องนี้
เราก็เลยยิ่งมั่นใจเลยว่าใช่แน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การ รักจับใจมันก็จะเป็นการวอร์มเครื่องอีกนิดนึงเพื่อไปถึงโกโบริและอังสุมารินครับ
รู้แล้วนะโกโบรินะอังสุมารินนะ ใครเป็นใครรู้แล้วนะฮะ
เร็วๆนี้นะครับ
โปรเจกต์ใหญ่จริงๆขอบคุณพี่บอยด้วยนะฮะคือจริงๆต้องบอกว่าวางแผนมานานแล้วนะครับวันนี้ก็มาได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการ
ครับ ครับ
ครับผมเอาละเรื่องของคู่กรรมเราจะติดตามรายละเอียดต่อไปนะครับแต่ว่าตอนนี้กลับมาที่เรื่องราวของรักจับใจ The Romantic Musical ต่อ
ครับ